สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการซีลไดอะแฟรมนะครับ เข้ากับ นี่ Pressure Gauge นะครับเป็น Pressure Gauge แบรนด์ Octa นะครับตัวนี้โมเดล GB63 นะครับ Pressure Range อยู่ที่ 10 บาร์นะครับเป็นแบบทองเหลืองนะครับขนาดหน้าปัดอยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับ นี่ ซีลเข้ากับนี่เลยไดอะแฟรมนะครับแบบ uPVC นะครับยี่ห้อ Octa นะครับรับความดันได้ถึง 10 บาร์นะครับเราจะเอา 2 ตัวนี้นะครับมา ซีลเข้าด้วยกันนะครับซีลเข้าด้วยกันนะครับเข้ากันแบบนี้ เรามาดูกันนะครับหลังจากทำการซีลแล้วนะครับมาทดสอบกันนะครับว่าเป็นยังไงเราไปดูกันเลย โอเคนะครับหลังจากที่เราทำการซีลไดอะแฟรมนะครับ กับ Pressure Gauge เข้าด้วยกันแล้วนะครับเราก็จะมาทำการทดสอบกับ Master Gauge ตัวนี้นะครับได้รับการสอบเทียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาทำการทดสอบกันนะครับว่า ค่าที่เราได้นะครับแม่นยำกัน ไหมนะครับ มาดูกัน กดสวิตช์นะครับ test ไปที่ 10 บาร์ก่อนเลยนะ เห็นไหมครับว่าแรงดันถึง 10 บาร์
นะครับถอยกลับมาครับที่8
โอเคนะครับก็ เร่งไปที่ 10 บาร์ทีนึงนะครับเรามาดูกันนะฮะ โอเคนะครับก็เป็นการซีลเสร็จเรียบร้อยนะครับ diaphragm seal นะครับกับ uPVC ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับบริษัท PAKO Engineering สวัสดีครับ